กับคลิป mini world กับ map เปรตไม่รู้ครับ แต่นี่คือผมใช้โฆษณา วันตกไม่ต้องไปสนใจนะ ดูก่อนดูก่อน โอ้ กระเป๋าดีก็แล้ว ได้ปีศาจ ค้นหาให้หมดค้นหาให้หมด ค้นหาให้เจอ สวัสดีครับ นี่เลย ไม่ได้เปิดเสียงนาน แต่งตัวพี่เราบอกด้วยแต่งตัวแหละ ไม่ว่าอะไรกันนะก็แต่งตัวไป อืม เอามองไม่เห็นมองไม่เห็น ยาตอนช่วง มี ผีตัวไหนจะมา ก็มา เออปืนฟิน แต่เพื่อนมาหาทำไมเนี่ย อยากให้ผมเปิดเสียงตลอดทั้งวันก็ได้นะ คอมเมนต์ได้เลย โอ้ โอ้ไม่มีเจ้าอาวาสก็ เสร็จโจร สวัสดีครับทุกคน โอเค โจร ค่อยไปจัดการตอนนี้กัน รู้ว่าจะเป็นคาน วิญญาณนี้ก่อนป้องกัน เคโด โดให้หมด แต่อี ขอเยอะ โอเค ขอบคุณ ถ้าผมมานะยิง อย่าโผล่มา โผล่มานะ เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไป วะ ไม่รู้สวิตช์เอาไปทำอะไรได้ ได้เห็นสับก็คือพวกการทำ เยอะ อืม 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 อืมไม่น่ามีอะไร จัดการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หมด อืม นี่คืออะไรตัวแผนที่ ถ้าได้เสียงที่แบบเสียงแก็บๆ แบบที่ที่เข้าอะไรเสียงแก๊บ อืมก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ไม่น่ามีอะไร อืม เข้าในเผาศพของแล้วกัน โอเค checkpoint ก่อนนะเพื่อน ยังไม่มี checkpoint ขอดูหน่อยนะมันกว้างขนาด กว้างจริง อืม มั่วเลย ผีกลับมาได้แล้วฮัลโหล อืม ไหนเนี่ย เป็นว่าไหน อืม ตกอยู่ไหน ไม่น่าใช่ ก็ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ แล้ว ผมก็มองไม่เห็น มันมืดมันก็ไม่ เจอจุดหา ไม่น่า ก็ไม่น่า เออ ถ้าผมกดคลิกคลิกรัวๆ หาตามประปา อืมไม่น่าจะมีอะไร มันก็เกิดใหม่โอเคเกิดใหม่ เอ้าเกิดใหม่ อ๋ออ๋อ ตายจะตายจะตายจะตาย ขอดูหน่อย นี่คือกิน กินกุญแจได้ ผีมันเริ่มจะเกิดมากขึ้นนะ โอเค ตอนสุดท้ายก็เปิดไม่ได้ ตอนสุดท้ายก็เปิดไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปบ้าน ห้า ไปดูที่สำคัญ ตายแล้วสุดท้าย จะตายแล้ว
<laughs>
คิดว่า โอเคเกิดใหม่ก็เกิดใหม่โอเคไปก่อน หญ้า หญ้า เกิดตรงนี้ได้อย่างไร ถามจริงๆมันเกิดตรงนี้ได้อย่างไร แล้วก็เกิดมาเต็มไปหมด หญ้าทะลุกับหินอันนี้จริงแต่นี้คือมันทะลุ จริงๆนั้นหญ้ามันก็ตั้งตายแต่นี้มันไม่ตาย อืมเริ่มจะ เจอละ อ้าวตกตกตก เจอเวลาดูไม่ทันว่า ชิมเงียบโอเค แค่นี้ก็พอ เงียบ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก หาจุดดูซิ ดูหลังหลวงพ่อดูก่อนนะจะมีไหม โอเคขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ แต่ขออนุญาตขึ้นตรงจุดนี้ดูก่อนนะ อ้าวติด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  ติด ติดติด ติด ทุบก็ไม่ได้ด้วยทุบไม่ได้ ติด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  ดับเลย ติดค้างเนี่ย โอ้จะหลุดจะหลุดจะหลุดต่อ ติดโอเคตัดจบได้แค่เท่านี้กัน บาย